ปืนยังไหม
เอ้ยไม่มีปืน
ไอ้หลุดลงกับนั่นออกมาแต่
จิมหายแล้ว
คอยหลุดลงโอ้ยหลุดลงกับนั่นไม่ได้
ไม่มีปืนเลย
มาดิกำนัน
โอ้ยกดผิดกด ผิดกดผิด
Thank you.
ตายตัวหนึ่ง
ไหนวะหมดแล้วเหรอ
มันลอง
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือเนาะตัวนอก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 
ตัวข้างในหมดแล้วเหรอตัวข้าง
มันวิ่งแล้วไหม
ขอพันยาก่อนขอพันยาก่อน
ในหมดแล้ว
เหลือตัวนอกเหลือตัวนอก
มันวิ่งไปชุบเน่ผมว่า
ใช่ใช่ใช่นี่ไงยิงอยู่เนี่ย นี่ไงอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงก้อนหินเนี่ย นี่ไง
ตายแล้วเหรอ
ยังมียังอยู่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 
ไหนล่ะ
มันมันนก
ขึ้นหลังบ้านเนี่ยมันอยู่หลังอ่ะหลังบ้านหลังบ้านอ่ะ
Marked a location.
ไปลุย
อ้อมซ้ายก่อนอู้นั่นไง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 ยังอยู่หลังกำแพงกำแพงกำแพง น้ำไม่มีอะไรปลาแล้ววิ่งขวาวิ่งละวิ่งละวิ่งละวิ่งหน้าเขาเลย
Marked a location.
โอเค มันวิ่งต่อมันวิ่งต่อใจเย็น
บ้านไม้บ้านไม้
Marked a
ใจเย็น
บ้านไม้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 
location.
หมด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 
โอ้ยเกือบไอ้ซาลู มึงไม่เกรงใจเลยกูเลย ไอ้บ้า มันไม่เกรงใจกันเลยมันไม่เกรงใจเลย ชีวิตข้าพเจ้าหาไม่นะเนี่ยสู่ <coughs>
I need a muzzle.
หมอวิ่งใส่อย่างเดียวเลยไม่สน ไม่สนใจอย่างอื่นเลยเรื่องไงเนี่ยบอกเลย ใครขับรถวะ
ผมผมผม
ไกล อ๋อ
ผม
อืม
รอ ว้าว ก็โค้ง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 มอง เอ้าก็ยิงล้อรถข่อยใช่แล้วอ่ะ
อืม พี่ตัวมันนอนเขาอะ
ลายเนินเข่า
ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ นั่นไง ตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ตรงบ้าน
ในบ้านในบ้านบอดบอดตายแล้ว
แอร์ดับลงแอร์ดับลง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
แอร์ดับลง ไม่เห็นอะไรเพื่อนเป็นคนแรกเลยคนตีนเดี๋ยว
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ไม่เห็นไม่เห็นโอ้โหพี่คนแรกเลยดูดิ นิสัยอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีเฮ้ยปืนชอบด้วยฮะ
อืม อืมอืม
เฮ้ยได้อยู่ได้ได้ได้
นั่นไง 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 อืม อืมเอาไปหมดเลยดูดิโหเกลี้ยงตับ ยิงเลยวะ
ขี่กัน
ยิงรถ
ยิงรถพี่
อ๋อ
ขี่ล้มเมื่อกี้มันพาผมล้ม
มา
ยิงทำไมเนาะ
มามาเอาที่อัพก่อนมา
พาล้ม
มาเอาที่อัพก่อนแล้ว
ไหนไหนไหน
พาล้ม
อับปืน
พาล้ม <laughs> ไปโทษรถ
<laughs>
ครับ
นิสัยไม่ดีไปโทษรถเฉย
ยิงทิ้งเลย ยิงทิ้งเลยเอามา
นิสัยเออ
ตัวอัพเลยตัวอัพเลยพี่ ตัวอัพมีไหมตัวอัพ
ตัวอัพปืนเหรอไม่มีครับผมเอามาอัพปืนละ
อืม
อุ้ย
อืมอะไรฝ่ามันฝ่ามัน
ใครยิงวะ
ผมครับก่อซ่าครับก่อซ่า
โน่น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 มาแล้ว
โอซ่าไม่ใช่เหรอ
ก่อซ่า
Help!
อ้าว
ไอ้ย่ามันยิงผมนกพี่
อู้ ชิบหายยิงนกเฉยอุ้ย
ได้ มาได้มาเมื่อกี้
ยิงพี่ผมน้องยิงพี่ผมน้อง
กำลังว้าวุ่นอยู่เมื่อกี้ มาเลยเมื่อกี้ สีนี่มันดึงหัวหน่อย
เบอร์เบอร์สี่ชุบแล้วใช่ไหม
ดึงยังดึงยัง ชุบแล้วใช่ไหมจะได้นึกโคบไปให้ก่อน
ไปหน่อย
อ่าไปไป
จุบเลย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 ครับจุบเลยครับ
ไปซ้ำมันไปซ้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวบอดยิงตายก่อนนะผมไม่ได้คิวนะ
อ่ะ
Thank you.
ไม่ใช่บอทอาจจะมีตัวอื่นยิงเนี่ย ตัวเองมีตัวมีตัวมีตัวตรงโบสถ์ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์ โบสถ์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 
Marked a location.
มันไปช่วยเพื่อนมันมันไปช่วยเพื่อนมัน
มันเข้าบ้านแล้วหรือเปล่าเพื่อนมันยังไม่ตาย
เอ็ด
ตัวตัวที่ผมยิง
คาบ้านคาบ้านแล้วตัวหนึ่ง
Marked a location.
โอเค
ใช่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 
เพื่อนยังไม่ตาย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านปาไฟปาระเบิดไปดิ เดี๋ยวครบตรงโบสถ์ให้ก่อนเดี๋ยวครบตรงโบสถ์ให้ก่อนตรงโบสถ์มีตัว
ไม่ ไม่มี
ในบ้านเลยตัวเองในบ้าน อยู่ตรงโล่ตรงโล่โบสถ์ตรงโล่มีตัว โบสถ์ตรงโล่มีตัว
วิ่งไปทางนั้นแล้วพี่ตัวนึง
ตรงตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
Watch out!
เออตัวนั้นก็ยังตัวนั้นก็ยังวิ่งเข้าวิ่งวิ่งเข้าไปพี่ เดี๋ยวไปพี่
ตรงโบสถ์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 
โอเคโอเค
Help!
ไอ้ยามันยิงผม
ตรงต้นไม้ต้นไม้
Marked a
นกเหยียดแม่ม
ต้นไม้
location.
ช่องที่เดี๋ยวผมตัวไปน้องเออ
เอาพี่อยู่ไหน
เหม็นเลยทีนี้
เอาตายเลย
ตายเลยตายเลย
เอา
ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนผมไปผมไป
ตายได้ไหม
ต้นไม้
ไปผมไป
ตายได้ไหมตายเร็ว
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าวงก่อนเลยเข้าวงก่อนเลยเบอร์สี่เข้าวงก่อนเลย
หมัวหมัวไม่ต้นด้วยหมัวชำรุดอยู่
หมวกชำรุด
ดูในตัวนู้นยิงหัวเตะมาเนี่ย
ไอ้ตัวเดียวกันหรือเปล่า
มัน
ใช่ใช่นั่นนะตั้งโลอยู่มีอีกตัวหนึ่งนะตั้ง
ไม่ใช่มัน
Thanks.
ไอ้เชี่ยเชี่ย เฮ้ยลืมไปไม่มียาพันแผล
สถานการณ์บทยังไงบ้างพี่
ชิบหายแล้วไม่มียาพันแผล น้ำลายมียาพันแผลไหมอะ
ตายยังตัวบุตรพี่
ยังยังยังตัวบนยังไม่ตาย
Marked a location.
มันวิ่งเข้าวงแล้ว มันวิ่งเข้าวงแล้ว
มันวิ่งเข้าวงมันก็
เหลือตรงไหนเหลือตรงโบสถ์เหรอ
มันต้องว่ายน้ำดิถ้างั้นอะ มันวิ่งเข้าวงอะอ๋อยังยังยังมันยังยิงผมอยู่
อ๋อนั่นไงมันยังอยู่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 
เอ้า
อู้นั่นไงตัวข้างหลังมันยังอยู่อีกไอสัตว์เอ้ยนี่ไงมันยังอยู่
เอ้าตายเลย
ข้างหลังยังไม่น็อกมันยังอยู่
เดี๋ยวมันต้องเจอผม
เบอร์สี่มีตังค์เปล่าเบอร์สี่มีตังค์เปล่าเบอร์เบอร์สี่มีตังค์เปล่าซื้อหน่อย
มันเล่นขอบวงมันเล่นขอบวงเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยต้องเข้าวงไม่งั้นเดี๋ยวน็อกนะ มันเข้าวงไปฟากนู้นกันหมดแล้วต้อง ว่ายน้ำข้ามเลย
มันอยู่นี่ มันเข้าไปทางโน้นแล้วพี่ทางนอกทางนอกนู้น
นั่นไงมันยังอยู่นะ เข้าก่อนเลยเข้าก่อนเลย เดี๋ยวเสียเปรียบ <coughs>
มันวิ่งไปเข้าทางเมืองนู้นแล้วพี่เดี๋ยวนู้น
คิดว่าไม่เห็นเหรอกระโดดลงน้ำอ่ะไอ้หนุ่มไปไหนแล้ววะ
นู้นนู้นนู้นพี่
ใช่ไหม
ตายยังพี่ตรงนั้น
น็อกเฉยๆพี่
หลังหินอยู่หลังหินแล้ว
น็อกเฉย
เดี๋ยวผมต้องเข้าวงก่อน
ตรงโลน็อกตรงโลน็อก
ตายเลย
ตายสองแล้วตรงโลตายละ อืม
บนบ้านบนบ้านบนบ้านยิงผมบนบ้านยิงผม หาที่หลบกัน บนบ้านบนบ้าน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
บ้านหลังไหนพี่หลังนี้ไหม
Watch out!
ใช่ใช่บ้านหลังนั้นแหละชั้นสองพี่
สอง ชั้นสองอ่ะ
ลงมาต้องลงมาลงมา
<coughs>
ลงมา โอ้ย
เรียบร้อย
สวย
เต็มหน้า
รู้เรื่องรู้เรื่อง
โล่หน้ามา ไอ้ยาผมเสียดายเมื่อกี้โดนไก่ตัวนั้น
We're the best.